อ้าว สวัสดีนะฮะวันนี้พบผม กับเกม อะไรวะ เกมนี้แหละ นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันโกงนะฮะ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเฟซได้นะฮะ เห็นไหมครับ ผมเอากดทวิตเตอร์ทำควยอะไรล่ะ นะครับ ก็สามารถโกงพวก ชุดรวมโกงไม่ได้นะฮะ ชุดรวม โอ้ วิ่งดีอยู่ น่าซื้ออยู่เหมือนกัน ถ้าเป็น เนี่ยตัวนี้ก็ เอาไว้โปะโกงอะไรวะพวกมันไส้ใครเอาเนี่ย เอามาเล่นเลย ลูกโม่ครับเล่นออนไลน์นะฮะ ได้ครับ เกมนี้บอกเลยมันจริงครับ เป็นเกมแนว FPS นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดมาให้นะฮะ เดี๋ยวผมบีบอัดไฟล์แล้วก็ ไปแตกอัด เอ้ย ไม่ใช่แตกอัดที่อะไรล่ะ ไปอันนั้นอันเองนะฮะ อะไรวะ แตกไฟล์กันเองนะฮะ โอเค ครับ บ๊ายบาย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ กดแชร์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ